แบบฝึกหัด 3.11 หน้า 61 ถึงหน้า 62 หาผลลัพธ์และตรวจสอบ ข้อ 1 ย่อย 1924 หาร 26 เขียน 1924 เป็นตัวตั้งนะคะ หารด้วย 26 เราจะพิจารณาเป็น 192 หาร 26 และ 26 นะคะ มีค่าประมาณใกล้เคียงเป็น 30 ดังนั้นให้นักเรียนพิจารณาเป็น 3 คูณอะไรได้ 19 แบบนี้นะคะ 3 คูณ 5 ได้ 15 3 คูณ 6 ได้ 18 นะคะ 3 คูณ 7 ได้ 21 ซึ่ง 18 กับ 21 นะคะ จะใกล้เคียงกับ 19 ถ้าเราเลือก 6 นะคะ คูณกับ 26 นะคะ ค่าก็อาจจะน้อยกว่า 180 ดังนั้นครูจะเลือกเป็น 7 นะคะ ลองนำ 7 คูณกับ 26 นะคะ 26 คูณ 7 7 คูณ 6 ได้ 42 ใส่ 2 ทด 4 7 คูณ 2 ได้ 14 บวกอีก 4 เป็น 18 ได้ 182 ดังนั้นเขียน 7 นะคะ ไว้ข้างบน และเขียน 182 ลงมา 1 บรรทัดนะคะ 192 ลบ 182 นะคะ 2 ลบ 2 เหลือ 0 9 ลบ 8 เหลือ 1 1 ลบ 1 เหลือ 0 นะคะ ต่อไปดึง 4 ลงมาค่ะ เป็น 104 หาร 26 26 ใกล้เคียงกับ 30 นะคะ เราจะพิจารณาเป็น 3 คูณกับอะไรแล้วได้ 10 นะคะ เราพบว่า 3 คูณ 3 ได้ 9 นะคะ และถ้านำ 3 คูณ 4 ได้ 12 นะคะ แต่ตัวหารของเราไม่ถึง 30 ดังนั้นเราจะลองเลือกนำ 4 มาคูณกับ 26 นะคะ เขียน 4 ไว้ข้างบนนะคะ 4 คูณ 6 ได้ 24 ใส่ 4 ทด 2 4 คูณ 2 ได้ 8 บวกอีก 2 เป็น 10 ได้ 104 พอดีนะคะ 104 ลบ 104 เหลือ 0 คำตอบในข้อนี้นะคะก็คือ 74 ต่อไปเรามาตรวจสอบนะคะ นำ 26 คูณกับ 74 26 คูณ 74 4 คูณ 6 ได้ 24 ใส่ 4 ทด 2 4 คูณ 2 ได้ 8 บวกอีก 2 เป็น 10 เติม 0 นะคะ 7 คูณ 6 ได้ 42 ใส่ 2 ทด 4 7 คูณ 2 ได้ 14 บวกอีก 4 เป็น 18 นำมาบวกกันนะคะ ได้เป็น 4 2 9 1 1,924 ซึ่งก็คือตัวตั้งนะคะ ดังนั้น 1,924 หาร 26 ได้เท่ากับ 74 คำตอบคือ 74 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 4,350 หาร 45 เขียน 4,350 เป็นตัวตั้งนะคะ และหารด้วย 45 43 น้อยกว่า 45 นะคะ ดังนั้นเราจะพิจารณาตัวตั้งเป็น 435 หาร 45 นะคะ 45 มีค่าใกล้เคียงกับ 50 โดยนักเรียนพิจารณาว่า 5 คูณอะไรได้ 40 5 คูณ 8 ได้ 40 นะคะ แต่ตัวหารของเราคือ 45 อาจจะเพิ่มเป็น 9 นะคะ ลองนำ 45 คูณ 9 ดูก่อนนะคะ 45 คูณ 9 9 คูณ 5 ได้ 45 ใส่ 5 ทด 4 9 คูณ 4 ได้ 36 บวกอีก 4 เป็น 40 ซึ่งใกล้เคียงกับ 435 นะคะ ดังนั้นเลือก 9 มาตอบ เขียน 9 ไว้ข้างบนเลข 5 นะคะ เขียน 405 ลงมา 1 บรรทัด นำ 435 ลบ 405 5 ลบ 5 เหลือ 0 3 ลบ 0 เหลือ 3 4 ลบ 4 เหลือ 0 ต่อไปดึง 0 ลงมาเป็น 300 นะคะ โดยประมาณเป็น 50 นะคะ พิจารณาว่า 5 คูณอะไรได้ 30 5 คูณ 6 ได้ 30 ลองนำ 45 คูณ 6 ก่อน 45 คูณ 6 6 คูณ 5 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 6 คูณ 4 ได้ 24 บวกอีก 3 เป็น 27 ซึ่งใกล้เคียงกับ 300 นะคะ ดังนั้นเขียน 6 ไว้ข้างบนเลข 0 เขียน 270 ลงมา 1 บรรทัด นำ 300 ลบ 270 นะคะ 0 ลบ 0 เหลือ 0 30 ลบ 27 เหลือ 3 ได้เป็น 30 นะคะ 30 น้อยกว่า 45 ที่เป็นตัวหารนะคะ ดังนั้นหารต่อไม่ได้แล้ว คำตอบในข้อนี้ก็คือ 96 เศษ 30 ต่อไปมาตรวจสอบนะคะ เราก็จะนำ 45 คูณกับ 96 บวก 30 นะคะ ต่อไปนำ 45 คูณ 96 นะคะ 6 คูณ 5 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 6 คูณ 4 ได้ 24 บวกอีก 3 เป็น 27 เติม 0 นะคะ นำ 9 คูณ 5 ได้ 45 ใส่ 5 ทด 4 9 คูณ 4 ได้ 36 บวกอีก 4 เป็น 40 นำมาบวกกันนะคะ 0 บวก 0 ได้ 0 7 บวก 5 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 1 บวก 2 บวก 0 ได้เป็น 3 4 ไม่มีตัวบวกดึงลงมาเขียนนะคะ ได้เป็น 4,320 บวกกับเศษอีก 30 นะคะ ก็จะได้เป็น 4,350 ซึ่งก็คือตัวตั้งนะคะ ดังนั้น 4,350 หาร 45 ได้ 96 เศษ 30 คำตอบก็คือ 96 เศษ 30 ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 8,091 หาร 18 เขียน 8,091 เป็นตัวตั้ง หารด้วย 18 80 มีค่ามากกว่า 18 นะคะ ดังนั้นเราจะพิจารณาตัวตั้งเป็น 80 หารด้วย 18 นะคะ โดย 18 มีค่าประมาณใกล้เคียงเป็น 20 ให้นักเรียนพิจารณาว่า 20 คูณอะไรได้ 80 หรือ 2 คูณอะไรได้ 8 นะคะ เราพบว่า 2 คูณ 4 ได้ 8 ดังนั้นนำ 4 มาเขียนนะคะ 4คูณ8ได้ 32 ใส่ 2 ทด 3 4คูณ1ได้ 4 บวกอีก 3 เป็น 7 ได้เป็น 72 80 ลบ 72 เหลือ 8 ต่อไปดึง 9 ลงมานะคะ พิจารณาอีกว่า 18 คูณอะไรได้ 89 หรือนักเรียนอาจจะใช้ค่าประมาณนะคะเป็น 20 และพิจารณาว่า 2 คูณอะไรได้ 8 2คูณ4ได้ 8 นะคะ เขียน 4 ไว้เหมือนเดิม นำ 4 ไปคูณกับ 18 ก็จะได้ 72 นะคะ 89 ลบ 72 9 ลบ 2 เหลือ 7 8 ลบ 7 เหลือ 1 ต่อไปดึง 1 ลงมานะคะ ได้เป็น 171 พิจารณาอีกนะคะว่า 18 คูณอะไรได้ 171 หรือนักเรียนปัด 18 เป็น 20 นะคะ แล้วพิจารณาว่า 2 คูณอะไรได้ 17 2 คูณ 9 ได้ 18 นะคะ นำ 9 มาเติมนะคะ หลังจากนั้นนำ 9 คูณกับ 18 9 คูณ 8 ได้ 72 ใส่ 2 ทด 7 9 คูณ 1 ได้ 9 บวกอีก 7 เป็น 16 ได้เป็น 162 นำ 171 ลบ 162 นะคะ เหลือ 9 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือ 449 เศษ 9 ต่อไปเรามาตรวจสอบคำตอบนะคะ นำ 18 คูณ 449 บวก 9 นะคะ 449 คูณ 18 นะคะ 8 คูณ 9 ได้ 72 ใส่ 2 ทด 7 8 คูณ 4 ได้ 32 บวกอีก 7 เป็น 39 ใส่ 9 ทด 3 8 คูณ 4 ได้ 32 บวกอีก 3 เป็น 35 ต่อไปเปลี่ยนตัวคูณนะคะ เติม 0 ในหลักหน่วย 1 คูณ 9 ได้ 9 1 คูณ 4 ได้ 4 1 คูณ 4 ได้ 4 และบวกกับตัวเศษอีก 9 นะคะ 2 บวก 0 บวก 9 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 9 บวก 1 เป็น 10 บวกอีก 9 เป็น 19 ใส่ 9 ทด 1 5 บวก 4 ได้ 9 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 3 เป็น 4 4 บวก 4 เป็น 8 ได้ 8,091 ซึ่งก็คือตัวตั้งนะคะ ดังนั้น 8,091 หาร 18 ได้ 449 เศษ 9 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือ 449 เศษ 9 ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 10,500 หาร 53 เขียน 10,500 เป็นตัวตั้ง หารด้วย 53 นักเรียนดูสูตรคูณแม่ 5 นะคะ พิจารณาตัวตั้งเป็น 105 หาร 53 นะคะ ดูสูตรคูณแม่ 5 ค่ะ 5 คูณอะไรได้ 10 5 คูณ 2 ได้ 10 ถ้าเรานำ 2 มาคูณ 53 นะคะ 2 คูณ 3 ได้ 6 2 คูณ 5 ได้ 10 ได้เป็น 106 ซึ่งเกิน 105 ดังนั้นในข้อนี้นะคะ ผลหารก็จะได้แค่ 1 53 คูณ 1 ได้ 53 นำ 105 ลบ 53 5 ลบ 3 เหลือ 2 10 ลบ 5 เหลือ 5 ต่อไปดึง 0 ลงมานะคะ เป็น 520 พิจารณาอีกว่า 5 คูณอะไรได้ 52 ซึ่งก็คือ 10 นะคะ 5 คูณ 10 ได้ 50 แต่ตัวหารไม่ได้ลงท้ายด้วยเลข 0 นะคะ ลงท้ายด้วยเลข 3 ถ้าเราคูณด้วย 10 ก็จะได้ 530 แต่ตัวตั้งมีแค่ 520 ดังนั้นเราก็จะลดลง 1 เป็น 9 นะคะ 53 คูณ 9 ได้เท่าไหร่ ลองคิดดูก่อนนะคะ 9 คูณ 3 ได้ 27 ใส่ 7 ทด 2 9 คูณ 5 ได้ 45 บวกอีก 2 เป็น 47 ดังนั้นได้ 477 นำ 520 ลบ 477 นะคะ 0 ลบ 7 ไม่ได้กระจายมาเป็น 10 นะคะ 2 ก็จะเหลือ 1 1 ลบ 7 ไม่ได้กระจายมาเป็น 11 5 ก็จะลดลงเหลือ 4 10 ลบ 7 เหลือ 3 11 ลบ 7 เหลือ 4 4 ลบ 4 เหลือ 0 ต่อไปดึง 0 ลงมานะคะ เป็น 430 พิจารณาอีกนะคะว่า 5 คูณอะไรได้ 43 5 คูณ 8 ได้ 40 ลองนำ 8 มาคูณก่อนนะคะ เขียน 8 ไว้ข้างบนค่ะ นำ8คูณ3ได้24ใส่4ทด2 8คูณ5ได้40บวกอีก2เป็น42ได้เป็น424 430ลบ424เหลือ6ดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือ198เศษ6ลองมาตรวจสอบนะคะถ้านำ53คูณ198บวก6เขียน198เป็นตัวตั้งคูณด้วย53นะคะ3คูณ8ได้24ใส่4ทด2 3คูณ7ได้21บวกอีก2เป็น29ใส่9ทด2 3คูณ1ได้3บวกอีก2เป็น5ต่อไปเปลี่ยนตัวคูณเติม0ในหลักหน่วย5คูณ8ได้40ใส่0ทด4 5คูณ9ได้45บวกอีก4เป็น49ใส่9ทด4 5คูณ1ได้5บวกอีก4เป็น9ได้ผลคูณ2บรรทัดนะคะและนำเศษซึ่งก็คือ6มาบวกด้วยนะคะ4บวก0ได้4บวกอีก6เป็น10ใส่0ทด1 9บวก1เป็น10บวกอีก0เป็น10ใส่0ทด1 9บวก1เป็น10บวกอีก5เป็น15ใส่5ทด1 1บวก9เป็น10ได้ 10,500 ซึ่งก็คือตัวตั้งนะคะดังนั้น 10,500 หาร 53 ได้198เศษ6คำตอบก็คือ198เศษ6